เน็ตเน็ตเน็ต
แล้วนี่ไม่ให้อ่ะเฮ้ย
บายบาย
ไม่ให้เหรอ
กลับแล้วเหรอ
ธรรมดาว่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จตุคามนะ
ของละครสีเนี่ยใช่ไหม
ขัดจังหวะ ไว้ใส่กับป้าได้ยัง
มืด น่าจะเปิดเพลงตรงนี้เนาะ ดูท่าเขา
รอเน็ตรอเน็ต ร้อยแรงครับ
อ๋อเป็นจตุคามเลยเหรอ
มันเป็นจตุคามจริงๆเหรอ หรือว่าเหรียญ
เหรียญ
ไป
Next time
วันที่10
วันที่10เจอกัน เดี๋ยวสัปดาห์นี้โอ้โหเหนื่อยแน่
ตะโกนเร็วใครยังไม่ซื้อ
เลยค่ะ
บายบายบาย
ไม่เคยถ่าย
มากันมากัน จากไหนครับพี่ คนสุพรรณเหมือนกัน
ไปอันนี้นะ
1 2 3 1 2 3
ขอของพี่เขาด้วยค่ะ1 2
ส่งให้เจี๊ยบ
โอเคค่ะ
ฮะ
วันที่10
อะไร ไปหล่อมากเลยข้างหลัง ไป ใครนะ มีแล้วไม่กลับกระทางไอ้เนี่ย
อยากให้มากันเยอะๆ
พี่เจ๊เจียงพี่เจียง ว่าเดียวกัน
ร้องเพลงแล้วก็เล่นให้สนุกที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะเจอกันจ้าจองบัตรเข้ามานะมาเจอกัน มีงานก็ลานะ ค่อยไปเคลียร์เจ้านายนะครับผม
<laughs> มีงานก็ลา
มาหาเจ้านายไปก่อนนะ
อ่า เจ้านายไว้ให้เงินเดือนไหม
อ่า
อ่า ถ่ายบ้านเดียวไหม
มืดขนาดนี้จะถ่ายเอาดิ
พี่ก้องรอนี้นะนี้เสร็จไปก็ไป
รอเนส
กดดันกดดัน
ถ่ายดิ
ถ่ายบ้านเดียวไหมอ่ะ ถ่ายบ้านเดียวหน่อยดิ
ไหนไหนไหนเอามุง
บ้านเดียวไหมค่ะเจอนะคะ
รถไปเป็น background